MM เหรอ MML ป่ะวะ
แกตเฮเว่น กูขอเปิดตัวเปิดใจไอ้สัตว์กูมา กับเซตอมตะ
เอ้ยอ่านให้กูดิมึง
ต้องเปลี่ยน
MML หรือ NNL วะ
ไอ้ชัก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 
เออไอชักก็ซ้ำโหด สวย
เดินไปขวาบนเดินไปขวาบน
ระวังพวกออร่า
แอบดีๆนะ
พี่มิงระวังนะพี่มิง
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันอะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายกันหมดเลยพี่ตังไม่รู้แต่ผมสองคนอยู่ซ้าย
เฮ้ยมาหากูบ้านฟ้ามาหากูบ้านฟ้า กูขอเลยบ้านฟ้ากูขอเลย
เออสปินออกแล้ว
เอาไป
ไปปั่นไกลพี่
ไป เดี๋ยวกูไปให้หมีต่อเนี่ย รอตรงกลาง
อุ้ยเฮีย
มันให้ได้
อุ้ยโอ้โห ไอ้ กูโดนปลายมีด อย่างชอบเลยสัตว์ กูพับเลย
ไหนวะ
เรียกโผล่ซ้ายเหรอวะขวาบนไม่มีเพื่อน
อันนี้ไว้ครับ
กูโดนปลายมีดเฉยเลยช็อตนี้ไอ้สัตว์
ครับ ครับดิ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้สวยเลย
แม่งชุ่งพุ่งตั้งแต่ทางเข้าประตูอ่ะกูกระโดดหน้าต่างแล้ววิ่งออกไปหน่อยยังพุ่งไปโดนกูอีก
ไอ้พามันไปเปิดวิ่งก่อนเลย
เอาไวเลยพี่มิงเอาไวเลยเอาไวเลย
เดินไปขวาเดินไปขวาเดินไปขวามาได้มิกกี้มาได้มาได้ไปขวาไปขวาไปขวา
มาตามมันนะมา
แอบได้
ตามมันนะ
ป๊อปป๊อปขวาล่างป๊อปขวาล่าง
เอาไวเลยเอาไวแล้วแอบเลย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไว้แล้วแอบไว้แอบไว้แอบไว้
เล่นบ้านฟ้าต่อเล่นบ้านฟ้าต่อ
เดี๋ยวไปเล่นบ้านฟ้าต่อ
เฮ้ยมันอยู่ขวากลาง มันอยู่ขวากลาง ไปกลับไปกลับไปกลับไปแอบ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 กลับไปกลับไป
เออกลับมากลับมา เดี๋ยวพี่ไปบ้านฟ้าให้
พี่มิงแอบไปเลยพี่
นี่ไงเพื่อน
พี่มาปั่นขวากลางพี่มิงแทนผมพี่
ไหน
เดี๋ยวเฟสสองผมจะช่วยเอง
มันเป็นปลาที่ติดเคียอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวกู บ้านฟ้า
พี่เล่นขึ้นซ้ายไปเลยนะพี่เอก
เดี๋ยวรอกูได้อาร์บิเซลอีกรอบ
แล้วไปจบที่บ้านใหญ่อะตาเนี่ย
อะไรอะไรน้องอะไรอะไรยังครับยังครับยังครับมัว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 
เอนเชียนเนี่ย
เออไปตายบ้านใหญ่อะพี่รอบเนี้ย
เอนเชียนไปกระโดดไปกระโดด
กูโดดจ้า
ปั่นกับผมก่อนได้พี่ตังขวาล่าง
ผมมาเล่นบ้านใหญ่นะกูล่างมาเล่นบ้านใหญ่นะ
ไปถ้างั้นไปบ้านเล็กเลยพี่ตัง เออหาทางนู้นปั่นอะเออเล่นบ้านใหญ่เลยสวย
เชด แอกใหญ่ครับ
ถ้าซ้ำอย่างนี้เป็นเรื่อง
ไม่มีโง่ไอ้เหี้ยไม่ห่วงกูหรอก
ไม่โดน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 
เก็บไว้ดีกว่าว่าเน้น
เดี๋ยวค่อยแทงเล่นอย่างนี้แหละเดี๋ยวแทงเสร็จต่อไป
ตัวที่กูให้มึงเก็บไว้ดีกว่า
ไอ้ที่กวนตีนจริงว่ะ
ขายไปก็โง่
กูหมดแล้วทั้งโทรศัพท์ทั้งนี่เลย
ตายยากเลยตายยากดิ
จ่าย <laughs> โอ้ย ละงงละงงละงงละงำละงงละงุม
เดดล็อกเยสถั่วเกมจัดอะถั่วเกมจัดอะ
กูพับเลย
พี่มีซ้ำให้หน่อยพี่ขอไล่
อยู่กูบ้านใหญ่
เด็กพอแล้วเดี๋ยวจริงพี่พอแล้วพอแล้วไอ้นี่
ไม่โดน
ช่างแม่งมันปัญญาอ่อนไป
เดี๋ยววนมุมเนี้ย
มัน ไม่โดน
เด็ก แล้วผมอยู่ไม้หน้าบ้านแล้ว
กูมากูมา
ไอ เซฟอยู่ไหนวะ
ออกแล้วออกแล้ว
ไม่โดน บอด
เฮ้ยทิ้ง
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งมันบอด ไม่ทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วมันจะทิ้งไอ้เหี้ย ขวาล่างอะ
ไหน
ปั่นแม่งคนเดียวอะเอาให้แม่งเจอคนเดียวอะดูดิมันจะทำไงไอ้สัส
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
อ๋อ
เจ็บพี่ขึ้นมาบนต่อมาล้มได้ไม่เป็นไร
ไม่ชอบทำไม มีกันหมดแล้วไอ้เหี้ยโทรไปแล้ว
กลัวบัตรขวาล่างให้
ปั่นเลยพี่เอกปั่นเลยแล้วพี่ไปปั่นต่อล่างอะพี่หาปั่นเลยอะ ไปแล้วนะไปเครื่องติดแล้วนะ
เออกูมาบ้านฟ้ากูมาบ้านฟ้า
อ่ะมึงดิมึงอะไรมีมึงมีอะไรวะไอ้เมกาลาดอนใช่ปะ
เฮ้ยมันตามมันตามกูมาบ้านฟ้ามันตามกูมาบ้านฟ้า
แล้วมีปะล่ะไอ้เหี้ย มีปะ
ปั่นสายบนพี่เอกเล่นเล่นตรงนั้นไปเลยเล่นตรงนั้นไปเลยเล่นตรงนั้นไป
มีปะมีปะไอ้สัส
เออ
เลย ไปล้มขวาล่างได้
เฮ้ยไป
เดี๋ยวลงไวเลย
เปิดไอ้นี่กันหน่อยไหม มาไปเปิดถ้ำกันดีกว่า ตามมา
โอ้ย กูโดน
สายบนปั่นสายบนปั่นเลยเล่นแถวนี้
กูปั่นแล้วกูอยู่บ้านฟ้ากูอยู่บ้านฟ้า
ยัง
ถ้าแย่เอาพี่ไปขวาได้เลยนะ
เลย
วิ่งไปขวา
โอ้โหกูโดนไอ้
ราคา
ฐาน
มันไม่ต้อง
มันไม่ต้อง
ถ้าไปอ่ะ
ไม่ต้องเฟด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 แอบไป
หมุนไม่ใช่เหรอเปิดแล้วก็หมุนใส่
มันขึ้นมาอยู่บนเนินธรรมัสมันขึ้นมาอยู่บนเนินได้
เลยแอบไปเลย เออแอบไปเลยแอบไปเลยแอบไปเลย
ไอ้มันไปนะมันไปสายบนแล้วมันไปสายบนแล้ว
แอบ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 
มันไปสายบนแล้วมึงช่วยไวเลย เทรดเฟกกันหน่อย
มันรีหาไหม
มันกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
รีดีกว่า กูจำไม่ได้แล้วที่ซื้อมาอยู่ตรงไหน
เล่นก่อนเล่นก่อน
อยู่ข้างหลังมั้งกูจำไม่
คือเล่นให้ได้ฟอร์ให้ติดด้วย แต่ไม่ต้องรีบเลยเฮีย
ไม่รู้ว่าอยู่ด้านหลังหรืออยู่ด้าน
ให้มันไล่ตีงูก่อน
แล้วกูวน แล้วกูวน
จะซื้อกับเวลาเจอกูก็ซื้อ
แล้วกูวน โดด
เพิ่งเฟสแรกเองอะเฮีย
ไม่โอ้ โหโอ้โหโทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์มารับก่อนน้อง
ต้องแทงแล้วอ่ะ
โทรศัพท์มารับก่อนน้อง
ต้องแทงแล้วต้อง
โดดไปก่อน
ชักปลั๊กชักปลั๊กไอ้เหี้ยเจอกูอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ทิ้งแล้วติดได้ติดได้ติดเลยติดเลย
ว่ากูหาอยู่
ไอ้เหี้ยมันไปเครื่องแล้วไอ้สัส
ไอ้ถ้ำ
อันนั้นอยู่ไหนอะ
เครื่องเครื่อง
ไอ้เปิดถ้ำ
เครื่องผมมาติดเครื่อง
มันต้องใช้หินเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้พาพวกไอ้พาไปอ่ะไปซื้อเบ็ดใหม่อ่ะ เอาไป
โอ้โห
แล้วก็เจอ มันกวนตีแน่เพราะว่ามันต้องรอด้วยประเด็นอ่ะ
มีพุ่งไก่มีพุ่งไก่
รอไว้ประตูเปิดอ่ะ
ไอ้อยู่บ้านใหญ่ให้คนหนึ่ง
หายเจ็บหายเจ็บมันหน่อย คอยแม่งหงุดหงิดอ่ะ
มึงไม่ยังไม่ได้ซื้อตีนกบแบบไอ้นี่ใช่ไหม
ทิ้งแล้ว
ไปไวไปไว
ตัวขวาบนบานหนึ่งแล้วก็ซ้าย
มันเปิดประตูให้มันเปิดประตูให้
อันนี้อ่ะโป้งหนึ่งนี่ไอ้สัตว์เอาไปหนึ่งโป้งก่อนโนวันหน่อย
แล้วทำไมไม่เรียกกูว่ากูพอจำทางได้อยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ โนวันก็หน่อยหาโนวันก่อน
ทำไม
ดูขวาล่างให้
ไม่ตอนแรกบอกไปแล้วเฉยๆบอกมาใหม่
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ขวากลางเจอแล้วเดี๋ยวพังให้
ทำไม เว้ยจะมาชวนกูเล่น ชวนกูเล่น Blox Fruits ซะละไอ้เหี้ยชวนกูเล่น Blox Fruits อีกแล้ว แซ่บนะโดนกู มันหยิบอะไรวะ Ancient Megalodon มาโชว์กูไอ้เหี้ยโดนกูโชว์กลับไอ้สัสกู
แล้วกูช่วย
โดนกูสปินเนี่ยแล้วกูตันบ้านเล็ก
อ่า
ไปประตู
ไอ้เหี้ยโดนหนักจัดอะ โดนเหลาจัด
กูอะเอ้ยไม่มันบอกว่ามันหยิบไอ้อะไรเมกาโลดอนเนี่ยกูหยิบนูบมาไอ้เหี้ย มีครับ หายากสุดแล้วในเกมไอ้เหี้ย กู
ไม่ไหว
แต่ตอนแรกกูคิดว่า
ต้องเอ็ดว่ะ
แต่ตอนแรกกูคิดว่า
ไอ้เหี้ย ซ้ำยังไงอะเซตเนี้ยทุกคนเนี่ย ซ้ำไม่เท่าไหร่พอเราโดน
ทำอยู่ตรงไหนวะ
phase จะ phase 2ใช่ไหมเมื่อกี้ phase 2ใช่ไหมไอ้โทมัสใช้ perk นี้อีก แลก phase อีกโอ้โหแล้วลงมาโดนโทรศัพท์กับ ตายยากอีกแทงหลังผมยังไม่ได้แทงอีกเมื่อกี้
ไม่ทำ
โอ้โหเรียบร้อยดิ ไม่ไหวอะ
ลืมได้ไงวะ